บอกตามตรงนะอึดอัดใจมากๆเลยอะไม่รู้จะพูดยังไง คือเมื่อกี้ผมไปซื้อกาแฟมานะ แก้วละตั้งหกสิบบาท แต่ดูสิ ซื้อแบบซื้อแบบแยกน้ำกับน้ำแข็งนะ แต่ดูสิ ดูมันนิดเดียวแล้วจะใส่ยังไงอะ เออทำไมไม่เอาอะไรที่มัน ใหญ่ๆกว่านี้มาให้ เออถ้าเกิดผมเติมลงไปแล้วมันหกทำไงแก้วตั้งตั้งหกสิบบาท น่ะเห็นไหมหกแล้ว โอ้โห รูเล็กนิดเดียวเอง เสียดายนะเมื่อกี้เนี่ย ปาไปเท่าไหร่เมื่อกี้ไปห้าบาทแล้วมั้ง ผมว่านะ กาแฟ ยี่ห้อนี้น่าจะปรับปรุงอะนะ ให้ใส่ ได้ง่ายๆหน่อยไม่ใช่ว่ารูนิดเดียวแล้วจะใส่ยังไง แหม งงงงจริงๆ